คุณเคยสงสัยไหมว่า เพียงแค่การทดสอบจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมร้ายแรงได้อย่างไร เหตุการณ์ที่ Chernobyl ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เริ่มจากการทดลองจำลองการระบายความร้อนของเตาปฏิกรณ์ในสถานการณ์ขาดไฟฟ้า แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของหายนะ การทดสอบดำเนินต่อไป แม้ว่าพลังงานในเตาปฏิกรณ์ได้ลดลงโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยหวังจะปิดระบบเพื่อลดความร้อน หลังจากนั้นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ปัญหาด้านการออกแบบทำให้เกิดการเพิ่มพลังอย่างฉับพลัน เกิดการระเบิดของไอและการหลอมละลายของวัสดุทำลายตึกเตาปฏิกรณ์ พายุฝนจากการเผาไหม้ในแกนเตาปฏิกรณ์แพร่สะพัดกัมมันตภาพรังสีไปทั่วโซเวียตและยุโรปหลวง เขตหวงห้ามถูกสร้างขึ้นทันที มีการอพยพผู้คนกว่าแสนคน เป็นประวัติศาสตร์ที่ยังคงทิ้งร่องรอยความเสียหายไปจนถึงวันนี้ เตือนเราว่าพลังงานนิวเคลียร์นั้นทรงพลัง เพียงแต่ต้องใช้อย่างรอบคอบและระมัดระวัง คุณคิดว่าเราจะป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมแบบนี้ได้อีกไหม